สองเลยค่ะ ก็ทั้งเชื่อในตัวเองแล้วก็ทั้งเชื่อในเพื่อนร่วมทีมนะคะ อย่างตัวเองตอนแรกก็ไม่คิดที่จะกลับมาเล่นวอลเลย์บอลได้เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเกิดอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะแต่ว่าก็เชื่อในความมุ่งมั่นความศรัทธาของตัวเองเนาะที่อยากจะกลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งค่ะ เราเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเป็นทีมอะเนาะก็ต้องเชื่อศรัทธาในแต่ละคน คือเราต้องให้ความเชื่อใจไว้ใจของทุกคนเลยค่ะ ก็เรื่องนี้ก็เชื่อมากๆค่ะ ก็มีนะคะแต่ก่อน <laughs> ต้องบอกว่าแต่ก่อนมีแบบเชื่อเรื่องเสื้ออย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบแอบบ้างมีเขียนเสื้อเหรอเสื้อตัวนี้อย่างตัวนี้สีขาววันนี้แบบสีขาวไม่ดีก็จะเขียนว่าเสื้อตัวนี้สีชมพู <laughs> สีเขียว <laughs> ก็จะมีอยู่แล้วเราอะยังไงเราก็นับถือศาสนาพุทธเนาะเราก็จะแบบไหว้พระแบบหรือทำอะไรแบบนี้ก่อนลงสนามทุกครั้งอยู่แล้วค่ะ ก็ขอพรตลอด อยากจะเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนมีความฝันอย่างน้องๆก็เชื่อในตัวเราว่าอุ้ยพี่ๆเขายังทำได้เลยเขายังสามารถแบบไปเล่นลีกอาชีพหรือว่าติดทีมชาติได้ก็อยากจะเป็นความเชื่อมั่นหรอเป็นพลังให้น้องๆที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่อย่างพวกหนูอย่างพวกเรานะคะ ก็อยากให้น้องๆเชื่อในความสามารถของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในทุกๆ คนทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งทีมงาน